สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 15 วันเสาร์เดือนพฤศจิกายน ปี 2568 นะคะแรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานกรรม นะคะแล้วก็ ดวงชีวิตนะชะตาชีวิตของคุณกับศัตรูของคุณนะคะศัตรูนี้จะเป็นคนที่คิดไม่ดีกับคุณก็ได้ พูดร้ายกับคุณก็ได้นะคะหรือว่าคิดลบกับคุณก็ได้ เราจะมาส่องกรรมกันว่าชีวิตของใครจะดีกว่ากัน และชีวิตของศัตรูของคุณเขาจะได้เจอวิบากกรรมอย่างไรนะคะเปิดให้ดูเห็นๆเลยว่านะคะในไพ่78 ใบ นะคะในสำรับนี้ จะส่องกรรมใครชัดเจนมากกว่ากันนะคะใครจะมีเจตนานะในการที่จะแสดงออกพฤติกรรมนะคะที่ดีมากกว่ากัน ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับท่านสมาชิกนะอาจจะไม่ทราบเพราะว่าการที่เป็นหมอดูออนไลน์นะคะแล้วก็ทำคลิป ดูดวงนะคะแล้วก็นะคะเป็นอาชีพที่อิสระนะเป็นอาชีพทำคลิปนะคะไม่ได้ทำคลิปมาด่าใครหรือว่าพูดจาให้ร้ายใครเปิดตามหน้าไพ่อ่านตามหน้าไพ่นะความหมายที่เรียนมาจากหนังสือนะคะความหมายที่จำมาจากหนังสือ ก็เอามาแปลหน้าไพ่ให้ฟังนะคะไม่ได้มาทำคลิปด่าใครแต่เผอิญว่าอาจจะมีนะคะหมูหมากาไก่ที่อาจจะมาติดตามหรือว่ามาระรานนะคะเป็นกลุ่มคนที่เป็นโรคจิตนะคะวิปริตนะคะซึ่งอาจจะมีความ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะเข้ามาคอมเมนต์ระรานแม่หมอนะคะก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าแม่หมอนะคะทำคลิปดูดวงด่าคนหรือเปล่า นะคะไม่ได้ทำคลิปดูดวงด่าคนทำคลิปนะคะสร้างรายได้นะเป็นอาชีพอิสระนะเป็นอาชีพหมอดูรับดูดวงนะคะออนไลน์ทำคลิปด้วยนะคะถ้าแบบว่างก็จะมาทำคลิปนะถ้าแบบมีดูดวงก็จะไปดูดวงให้สมาชิกนะคะเป็นอาชีพอิสระ นะคะไม่ได้แบบมีเวลาว่างมานะคะคือเหมือนกับทำตามคอนเทนต์ทำตามหัวข้อนะคะฉะนั้น ถ้านะคะ จะมีกลุ่มคนที่จิตใจไม่ปกตินะคะจิตใจที่วิตถารนิดนึงจิตใจที่แยกแยะไม่ออกนะคะที่มาฟังคลิปแล้วก็เข้าใจว่าด่าตัวเองหรือเปล่านั้นนะคะไม่ใช่นะคะก็จะด่าเฉพาะคนที่มาคอมเมนต์ระรานนั่นแหละนะคะก็รับเอาไป นะคะสิ่งใดที่เหมือนกับว่าคุณเจตนามาอย่างไรคุณจะได้รับผลกรรมอย่างนั้นกลับไป นะคะ มันจะมีความร้อนรุ่มวูบวาบวูบวาบ นะคะ ที่จะมาฟังคลิปหรือว่ามาละลานคนอื่นนั่นแหละ นะคะ คือไม่ทราบว่า นะจิตใจของคนที่มาละลานเนี่ย คุณจิตใจทำด้วยอะไร นะคะ คุณถึงได้คิดแบบนั้น มีอคติแบบนั้น อาชีพอิสระนะคะ อาชีพของการทำคลิปการสร้างรายได้ เขาทำกันเยอะแยะนะคะ อย่ามาระรานคนอื่นนะ ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ เกิดมาบนโลกมนุษย์ใบนี้นะ อย่ามาระราน อย่ามาก่อกวน อย่ามาสร้างความปั่นป่วน สร้างเวร สร้างกรรมวิบากกรรมกับคนอื่นนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณทำ ขอให้คุณรับกรรม ผลของการกระทำกลับไปนะคะ หมอดูจะไม่รับ นะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าไม่ใช่คนปกติแน่นอน ไม่รู้จักแยกแยะ หรือว่านะ ท่านใดที่มาเจอคลิปนี้ เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับคุณ เพราะว่าตัวของคุณอาจจะเจอพลังงานเหมือนกันกับแม่หมอก็ได้นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น ลิบาราศีตุลธาตุลม เจมินายราศีมิถุนธาตุลม วีนัสราศีพฤษภธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ไฟธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แอริสราศีเมษธาตุไฟ สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ แล้วก็พลูโตธาตุลม มิถุนตุลกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 7 3 16 5 23 1 8 แล้วก็ 22 นะคะ ถ้าแบบจะทำคลิปด่าเนี่ยทำได้ทั้งวันแหละ ถ้าว่าง นะคะ เพราะว่าเป็นอาชีพอิสระนะคะ ใครอยากฟังก็ฟัง ใครไม่อยากฟังก็เลื่อนผ่านก็แค่นั้นเองนะ เพราะว่าเจตนาของเราคือเราเป็นหมอดูรับดูดวงนะคะ และทำคลิปถ้าเราว่าง นะ เป็นไกด์นำทาง เรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะว่า ตัวตนของคุณพลังงานของคุณ เป็นอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนอย่างไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะมายืนยันความดีบารมีในตัวของคุณว่าคุณเป็นอย่างไรดวงเหนือกว่าศัตรูผู้คิดร้ายอย่างไรนะคะ ทุกครั้งที่ทำคลิปนะจะมีการล้างไพ่จะมีการสวดมนต์นะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังงานของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยืนยันว่าคุณเป็นอย่างไร เดทเป็นพลังงานของคนที่อาจจะเจอสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้น อาจจะเจอเหตุการณ์ที่ร้ายๆนะคะ รุมเร้าชีวิตหรือว่าทำให้ตัวของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะจากอดีต นะจนมาถึงปัจจุบันนี้ ภาพอดีตเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับเป็นสถานการณ์เหตุการณ์ที่เจ็บปวดนะคะ ความผิดหวัง ความล้มเหลวนะคะ แล้วก็พลังงานจากบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง สิ่งแวดล้อมต่างๆทำให้คุณเปลี่ยนแปลง และกลายเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ กลายเป็นคนที่เด็ดขาด กลายเป็นคนที่ชัดเจน ตรงไปตรงมา ซื่อสัตย์และรักความยุติธรรม รักความถูกต้อง คุณได้รับโอกาสนะคะ จากการเริ่มต้นชีวิตใหม่ จากการทำสิ่งใหม่นะคะ The Judgment เป็นในเรื่องของการเจอเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์วิบากกรรมต่างๆ ที่ทำให้ตัวของคุณได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ในชีวิตมากมาย ที่สั่งสมบ่มเพาะตัวของคุณเองให้มีความเข้มแข็งและมีความอดทนมากๆนะคะ ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่ามีการพยายามนะที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยหลุดพ้นจากวงโคจรนะปัญหาชีวิตเรื่องราวต่างๆ ความทุกข์ความทรมาน ความเจ็บปวดความเสียใจนะทุกสิ่งทุกอย่างปัจจุบันนี้คุณนะเหมือนมีความมั่นคงในด้านของจิตใจมากขึ้นนะคะ และมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงาน และคุณรู้เส้นทางชีวิตของคุณว่าจะดำเนินต่อไปอย่างไร เหมือนคุณเกิดใหม่อ่ะ เหมือนคนที่เหมือนกับถูกเรียกว่ามีการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลนะคะ ชี้แนะช่องทางแนวทางให้คุณเหมือนกับเรียกว่า manifest ตัวของเองนะตัวคุณเองใหม่นะและเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้โอกาสคุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเอง และต่อจากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีแต่สิ่งดีๆนะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะไพ่ออกมาเนี่ยคือไม่ได้อวยนะดูตามหน้าไพ่แล้วก็แคปหน้าจอนะคะไปดูไปแปลไปเปิดหนังสือแปลความหมายเลย ว่าดวงของคุณเป็นอย่างไรดีแค่ไหนนะคะเป็นพลังงานที่สื่อออกมาถึงคนที่เรียกว่าหลุดพ้นจากวงโคจรของการที่ได้เจอบททดสอบของชีวิตแล้ว วิบากกรรมปัญหาต่างๆ เรื่องราวนะที่คุณเจอมาเนี่ยนะมันเป็นการที่แบบทำให้ตัวของคุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะและก็พบเจอสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จและมีแต่ความสุขนะคะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่ความสำเร็จ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคุณคาดหวังสิ่งใด ความร่ำรวยนะความสุขทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ การที่ตัวของคุณเองเนี่ยถ้าแบบว่าตัวของคุณอาจจะยังไม่นิ่ง นะคะ หรือว่าสภาวะของคุณเนี่ย เมื่อคุณได้มีการตื่นรู้และเข้าใจแล้วตัวคุณจะมีความมั่นคง มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น หรือว่าจิตใจในเรื่องของการที่มอบนะ ในเรื่องของการที่สร้างบุญสร้างกุศล สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเปลี่ยนให้ตัวของคุณได้ประสบความสำเร็จได้พบเจอเส้นทางของคุณเองนะคะนี่คือพลังงานของคุณที่เหมือนกับว่าถ้าหากคุณอาจจะอยู่ก้ำกึ่งของการเรียนรู้นะคุณอาจจะยังไม่หลุดพ้นแต่คุณกำลังจะหลุดพ้นแต่ถ้าคุณมาถึงนะจุดหมายปลายทางของคุณแล้วคุณรู้แล้วว่าตัวของคุณเนี่ยกำลังจะหลุดพ้นนะคะคุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการนะคะ คุณต้องเดินไปสู่เส้นทางของคุณเองนะคะอย่าวอกแวกอย่าสนใจพลังงานบุคคลรอบข้างนะคะอย่าไปใส่ใจนะคนที่เหมือนกับว่าพยายามที่จะเรียกว่าขัดขวางไม่ให้คุณประสบความสำเร็จนะคะไปสู่เส้นทางของคุณเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคนที่ คิดร้ายกับคุณเนี่ยนะชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร ชีวิตของคนที่เป็นศัตรูกับคุณนะชีวิตของเขาจะพังแค่ไหน จะพังหรือว่าจะปังนะคะ กลุ่มคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณ ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรเขาเจอกับเรื่องราวสถานการณ์อย่างไร มันเปรียบเทียบกันได้นะคะบุญบารมีของเราแต่ละคนนะมันมีความแตกต่างกันมันสูงส่งเหนือกว่ากันนะคะอยู่ที่ทัศนคติอยู่ที่ความคิดนะคะ เรามาดู ศัตรูนะผู้คิดร้ายหรือว่าคิดไม่ดีกับคุณ กลุ่มคนเหล่านี้ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร มีความแตกต่างกันยังไงพลังงานของเขาเป็นอย่างไร สี่ถ้วย เป็นพลังงานของคนที่ไม่รับรู้นะคะไม่รับรู้ไม่เอาอะไรทั้งสิ้นนะคะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่าอาจจะมีในเรื่องของวิบากกรรมปัญหาชีวิตเกิดขึ้นเจอบททดสอบนะคะของนะคะชะตาฟ้าลิขิตที่เขาจะต้องเจอเหมือนกับเขานะจะต้องเจอบททดสอบนะคะที่จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้หลุดพ้นได้เริ่มต้นคิดหรือว่าทำสิ่งใหม่แต่เขาปฏิเสธนะสิ่งเหล่านี้เหมือนไม่ยอมรับ นะไม่ยอมรับในสิ่งที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาลมอบให้ นะแม้ตัวเขาเองจะมีโอกาสเหมือนกันกับคุณนะมีชีวิตการงานที่ดีมีความสำเร็จนะคะในบางสิ่งบางอย่างแต่ตัวของเขาถูกครอบงำด้วย The Devil พลังงานปีศาจ ครอบงำจิตใจของเขาความหมกมุ่นนะอยู่กับกิเลสตัณหาอยู่กับความคิดลบๆทัศนคติ ที่ค่อนข้างที่ทำให้เขาเหมือนกับเมินเฉย หรือว่านิ่งหรือว่าไม่สนใจนะคะ ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะ ไม่ใส่ใจไม่สนใจนะคะ แม้จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะ เหมือนมีบุญบารมีเก่าหนุนนำดวงชะตาแต่ชีวิตของเขาต้องเจอปัญหาหนักหนาสาหัสนะคะ เจอภาระ เจอสิ่งที่เขาจะต้องเหมือนกับต้องแบกรับนะคะ แล้วก็ต้องเรียนรู้ด้วยนะ กลุ่มคนเหล่านี้จะไม่สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคได้ง่ายๆนะ เขาจะต้องเจอในเรื่องของบททดสอบของการมีน้ำจิตน้ำใจ ความรักความเมตตา การแบ่งปัน การให้อภัย การอโหสิกรรม หรือว่าจิตใจของเขาเนี่ยจะได้เจอบททดสอบกว่าเขาจะสมบูรณ์แบบนะ เป็นกลุ่มพลังงานของคนที่แบบเหมือนปฏิเสธในเรื่องของการที่ นะเจอบางสิ่งบางอย่างแล้วไม่เรียนรู้นะคะ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีนะ แต่พอเหมือนเจอเรื่องราวสถานการณ์หลายๆกับนะคะ ตีความไปเป็นอย่างอื่นนะ ฉะนั้นพลังงานของกลุ่มคนเหล่านี้เมื่อเจอสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะ แม้ชีวิตของเขาจะมีบุญบารมีนะ คอยสนับสนุนเกื้อกูลนะคะ ความดีของเขาเขาอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนไม่เดือดร้อน ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับชีวิตการงานการเงิน แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาสิ่งที่เขามีเนี่ยนะ เหมือนเจอปีศาจครอบงำ หรือว่าเจอผลกรรมบางสิ่งบางอย่าง ที่จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยนะคะ ได้เรียนรู้นะ ถึงความเจ็บปวด ถึงความทุกข์ทรมาน แน่นอน เพราะว่ากว่าที่จะเป็น The Strength ได้นะคะ จะต้องเจอบททดสอบนะคะ ประมาณที่เหมือนกับเจอวิบากกรรม เจอปัญหาชีวิตนะ แต่ก็ไม่ยอมรับความจริงนะ เหมือนกับไม่เรียนรู้ ไม่พัฒนาตัวเองนะคะ จิตใจเข้าถึงจิตวิญญาณความรู้สึกไม่ได้นะ เป็นพลังงานของกลุ่มคนที่หมกมุ่นนะ อยู่กับกิเลส อยู่กับปัญหาบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวเราดูกันว่านะคะ เราจะใช้ไพ่สำรับเดียวกัน ในการที่จะตรวจสอบดวงชะตาของคุณ และศัตรูของคุณนะคะ ว่าชีวิตใครจะปัง ชีวิตใครจะพัง นะคะ ก็จะแบ่งครึ่ง ชีวิตคุณกับชีวิตศัตรูของคุณนะคะ ว่าใครจะปังหรือว่าใครจะพัง เดี๋ยวถ้าแบบแบ่งแยกไพ่นะคะ คนละสำรับจะเป็นการที่ไม่ยุติธรรมเนาะ เราจะใช้สำรับที่เป็นกลางที่สุดนะคะ พลังงานของคุณจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ พลังงานของศัตรูจะอยู่ฝั่งขวามือ เรามาอ่านชีวิตของศัตรูก่อนนะคะ ว่าชีวิตของเขา จะพังหรือว่าจะปัง ห้าถ้วยมาเลยจ้ะนะคะ เป็นเรื่องราวสถานการณ์ในอดีตนะ เหมือนเขาเจอกรรมเก่าอะ เจอวิบากกรรมเก่าที่ทำให้เขาไม่สามารถหลุดพ้น ไม่สามารถที่จะลืมสถานการณ์เหตุการณ์ความทุกข์ปัญหาในชีวิตได้ หรือว่าถ้าเขายังไม่เจอ เขาก็จะเจอเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในชีวิตของเขานะแม้เขาจะสามารถที่จะแบบหลีกลี้นะหนีเอาตัวรอดได้อะนะแต่ถามว่าปัญหานั้นมันยังอยู่ไหมดาบมันยังปักอยู่ที่เรือเขาเลยนะอาจจะเป็นปัญหาการเงินที่เขาเจอก็ได้ สภาวะหนี้สิน ปัญหาการงานนะคะปัญหาเพื่อนปัญหาครอบครัวนะคะแม้เขาจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งฉลาด หรือว่ามีคู่รักคนรักที่ดี สนับสนุนเกื้อกูลเขานะคะแต่มันเพียงแค่สามารถเหมือนกับช่วยเหลือหรือว่าประคับประคองกันไปได้นะคะเหมือนกับเรียกว่าช่วยกันหมุนช่วยกัน แก้ไขสถานการณ์ปัญหาแต่วิบากกรรมนะคะชะตาชีวิตเนี่ยมันยังหมุนนะคะมันยังเหมือนกับว่าต้องเจอก่อน นะคะต้องเจอแบบเนี้ยเหตุการณ์แบบเนี้ยนะสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้นะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำให้ตัวของเขาเนี่ยเข้าใจ กว่าที่เขาจะเข้าใจสถานการณ์เหตุการณ์นะกว่าที่เขาจะรับรู้ถึงวิบากกรรมที่เขาเคยทำไว้กับคุณเนี่ยนะคะมันทำให้ตัวของเขาคือบอบช้ำมากๆนะอาจจะ ไม่เกี่ยวกับคุณซึ่งมันจะเป็นพฤติกรรมนะคะของชีวิตของเขานี่แหละที่มันจะต้องเจอนะเพราะว่าเขาได้สร้างวิบากกรรมไว้กับคุณสร้างความเจ็บปวดสร้างความทุกข์ใจไว้กับคุณสิ่งที่เขาต้องเจอชีวิตของตัวเขาเองนะคะมันเหมือนกับทำกรรมอะไรไว้กับคุณนะคะแล้วสร้างความทุกข์ใจให้กับคุณสิ่งที่เขาจะต้องเจอมันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาตัวเขาอันนี้มันเป็นกฎแห่งกรรมจริงๆกฎแห่งธรรมชาตินะคะซึ่งเหมือนกับว่า นะคะสร้างกรรมกับใครไว้เนี่ยนะเหมือนเขาจะต้องเจอและสิ่งที่เขาจะต้องเจอนะคะเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับ คือ บุคคลรอบข้างนะญาติพ่อแม่พี่น้องครอบครัวของเขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ เหมือนจะมีคนพยายามจะแนะนำช่วยเหลือเขาแต่เขาไม่สามารถหลุดพ้นได้เพราะความคิดเพราะทัศนคตินะคะของเขาเองที่เหมือนกับ ปิดกั้นนะคะคำพูดหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เหมือนกับว่าแทนที่เขาจะรับรู้รับฟังนะครับเรื่องราวสถานการณ์เนี่ยที่คนอื่นเหมือนกับมีความหวังดีให้กับเขาแต่เขากลับปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาและก็อุปสรรคเพียงลำพัง แม้พลังงานของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่จิตใจดีหรือว่าเป็นคนสร้างบุญสร้างกุศลหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะหรือแม้จะวางรากฐานในชีวิตได้อย่างมั่นคงแต่เขาก็จะเจอสถานการณ์เหตุการณ์ที่เป็นบททดสอบให้กับเขาตลอดเวลานะสิ่งเหล่านี้คือปฏิเสธไม่ได้นะคะ และ ศัตรูของคุณนะคะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ เก่งมีความรู้มีความสามารถนะคะแต่เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาได้เจอเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพลังงานคนในครอบครัวคนรักเพื่อนญาติสังคมนะสถานที่ทำงานหัวหน้างานหรือแม้กระทั่งนะกลุ่มคนที่รู้จักกับเขาเนี่ยนะเขาอาจจะได้เจอพลังงานเหล่านี้นะเป็นบททดสอบในชีวิตของเขาเพื่อนสังคมที่เขารู้จักนะคะหรือว่ากลุ่มคนที่เคยดีกับเขาก็จะแปรเปลี่ยนนะเป็นพลังงานของกลุ่มคนที่เหมือนกับ จับจ้องนะคะใส่ร้ายเขาป้ายสีเขาหรือว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยสิ่งที่คุณเจอเขาจะได้เจอหมดทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคมนะคะแรงกดดันคำพูดนะหรือว่าธุรกิจการงานนะที่เริ่มต้นทำก็จะพัง นะซึ่งมันอาจจะเหมือนกับว่าทำให้เขาเนี่ยเหมือน อาจจะตกใจก็ได้นะเหมือนกับเจอสถานการณ์เหตุการณ์ที่อยู่ดีๆเอ๊ะทำไมคนนี้เพื่อนคนนี้ถึงเกลียดเราเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมสังคมเพื่อนถึงมองเราเป็นแบบนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาจะต้องเจอไม่ว่าคุณจะเจออะไรเขาจะเจอแบบเดียวกันกับคุณนะคะและชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรล่ะความมั่นคงในชีวิตนะคะความที่แบบตัวของเขาเนี่ยอาจจะเคยร่ำรวยเคยประสบความสำเร็จนะหรือว่าเคยได้รับความรักความเมตตานะหรือว่าเคยมีอำนาจเคยมีวาสนานะเคยเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่สิ่งที่เขาเหมือนกับว่าทำร้ายคุณมันเป็นผลกรรมสะท้อนย้อนกลับเขาจะไม่มีอำนาจเขาจะไม่มีวาสนานะคะเหมือนกับการที่เขามาสร้างเวรสร้างกรรมพูดนะคะหรือว่าละลานคุณเนี่ยวาสนาของเขาบารมีของเขาจะหมดไปนะคะ จะถูกบั่นทอนไปและชีวิตของเขาเหมือนกับเรียกว่าดิ่งลงเหวอะคือมันจะเจอมันเป็นระบบของการที่ถูกริดรอนนะบารมีริดรอนบุญวาสนาของเขาเอง นะคะคือเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ระบบตรงนี้คืออาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลอาจจะมาจากการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความยุติธรรมกับคุณก็ได้นะแล้วก็คำพูดการกระทำที่เขาคิดว่าเขาทำถูกต้องพูดถูกต้องแล้วนะแต่ตัวของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้เหมือนกับว่าอำนาจวาสนาของเขาบารมีของเขาบุญที่เขาสร้างนะคะมันจะถูกริดรอนไปและเขาจะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะในสังคมของเขาได้เพราะว่านะเขาจะสร้างศัตรูหรือว่าศัตรูนะเพื่อนนะที่เคยเป็นมิตรกับเขาอยู่ดีๆเนี่ยนะคือมันเป็นระบบของจักรวาลอะที่จะเนรมิตนะสรรสร้างให้เขาเจอพลังงานแบบนี้โดยที่คาดไม่ถึงนะคะ ก็รอดูกันต่อไปว่ากลุ่มคนแบบเนี้ย ที่มีนิสัยนะดื้อด้านนะคะแล้วก็ต้องเจอพลังงานของกลุ่มคนที่เหมือนกับถูกระบบจักรวาลจัดสรรและชีวิตของคุณนะคะใครจะปัง ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรเจ็ดดาบคุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาด คุณรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายนะคะคุณเหมือนกับว่าสามารถที่จะแสดงออกถึง ความคิดทัศนคติที่เหมือนกับรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของกลุ่มคนเหล่านี้ได้นะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับไปจัดการกลุ่มคนเหล่านี้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดการให้กับคุณเองนะคะแล้วก็พลังงานกลุ่มคนเหล่านี้นะเจ็บปวดเสียใจมากๆนะเมื่อเจอเหตุการณ์สถานการณ์และก็ไม่กล้าที่จะมาทำอะไรกับคุณได้นะเหมือนกับสิ่งที่เขาต้องเจอเนี่ยนะคะมันเหมือนกับเจอวิบากกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะเห็นไพ่เดอะจัดเมนต์กับหัวตรงนี้เขาไม่สามารถหลุดพ้นนะออกจากสภาวะสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวร้ายๆได้นะเหมือนกับ สิ่งต่างๆเนี่ย นะจากที่คุณคือมันอาจจะเป็นวิบากกรรมของคุณอะแต่มันกลับสะท้อนย้อนกลับไปหากลุ่มคนที่คิดร้ายกับคุณนะคะ และชีวิตของคุณนะคะมีความสุขชีวิตของคุณจะกินดีอยู่ดีมีความสุขนะคะและสามารถหลุดพ้นออกจากกรรมเก่าโดยที่กลุ่มคนเหล่านี้จะมารับผลกรรมแทนคุณนะชีวิตของคุณจะเหมือนกับว่าคือ ได้เสวยผลบุญเก่าเนี่ยชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือกลุ่มคนเหล่านั้นน่ะเขาจะมารับกรรมแทนคุณและชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าจะมีอนาคตที่สดใสนะจะมีสิ่งดีๆเหมือนคุณอาจจะมีกรรมอะไรที่จะต้องชดใช้แต่เผอิญว่าคนที่เขามาละลานคุณเนี่ยนะเขามารับผลกรรมแทนคุณ นะเขาเหมือนกับว่ามาใส่ร้ายคุณนะคะแล้วตัวของพวกเขานะก็จะเจอสิ่งต่างๆนะที่คุณควรจะได้รับ นะคะแต่เขากลับมารับแทนคุณเนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าคือกลุ่มคนเหล่านี้นะคะได้รับผลกรรมแทนคุณแล้วแต่ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นกรรมของคุณนะที่คุณจะต้องรับแต่เผอิญว่าไอ้คนที่มาทำร้ายคุณเนี่ยนะคะมาก่อกวนนะแล้วก็มาสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนให้กับคุณแต่เขาจะต้องมารับผลกรรมแทนคุณเองเห็นไหมคุณจะไม่เจออีกแล้วนะพลังงาน The Devil เนี่ยเพราะว่าไอ้กลุ่มคนที่เหมือนกับว่ามาทำร้ายคุณไว้เนี่ยนะคะบุญบารมีของคุณปกป้องคุ้มครองดูแลคุณเห็นไหมคุณไม่เจอเลย The Devil กลับหัวหมดเลย10ดาบกลับหัวและคุณนะคะหนทาง สว่างของคุณเนี่ยจะเจอแต่ความสุขจะเจอแต่ความสำเร็จนะเหมือนการที่กลุ่มคนเหล่านี้ เหมือนมาคิดร้ายกับคุณเขาจะเจอกรรมของคุณแทน นะคะและคุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมคุณไม่ต้องกลัวเลยนะคุณไม่ต้องเสียใจคุณไม่ต้องกลัวพลังงานกลุ่มคนเหล่านี้จะมาเจอ จะมาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเพราะว่าพวกเขาจะได้เจอผลกรรมแทนคุณเองนะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับพวกเขาแทนคุณเขาจะไปรับผลกรรมนะเขาจะไปรับผลของการกระทำแทนคุณเองนะคะเขาจะเจออะไรที่มันหนักๆแทนคุณเองนะแล้วชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรล่ะ อุ้ย The Fool จ้า เป็นอิสระ นะคะ แล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เห็นไหม The Emperor คุณสามารถบริหารจัดการชีวิตของคุณได้นะ คุณเป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนสามารถควบคุมระบบของกรรมได้อะ คุณต้องปล่อยวาง คุณต้องเหมือนกับว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับพลังงานเหล่านี้ เหมือนปล่อยไป เหมือนปล่อยผ่านนะ กลุ่มคนที่พยายามที่จะเข้ามากลั่นแกล้งคุณเนี่ยนะคะ ตัวของคุณเองสามารถที่จะบริหารกรรมของตัวของคุณได้เลยอะมันเหมือนกับเนี่ย The Magician เหมือนคุณรู้นะคะ แล้วก็คุณสามารถหลุดพ้นออกจากวิบากกรรมตรงนี้ได้ เห็นไหม พลังงานของคุณคือเป็นอิสระ พลังงานของคุณคือปล่อยวาง พอมันปล่อยวางเรียบร้อยแล้ว สิ่งต่างๆมันจะสะท้อนย้อนกลับไปหากลุ่มคนที่คิดร้ายกับคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ มันจะสะท้อนกลับไปเนี่ย The Magician มันเป็นปาฏิหาริย์ที่เหมือนกับว่าทำให้ตัวของคุณเนี่ยได้เจอเส้นทางของคุณเองโดยที่แบบคือเหมือนกับว่ากลุ่มคนเหล่านั้นจะมารับกรรมแทนคุณนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นกับคุณอะในเรื่องของการเงินการงานความสำเร็จ ชีวิตของคุณจะปลอดโปร่งโล่งสบาย มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่เหมือนกับความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ส่วนกรรมนะคะ มันจะหลุดไปเลยนะฉะนั้นขอให้คุณปรบมือให้กับกลุ่มคนที่แบบเฮ้ยเขามารับกรรมแทนคุณอะเขามาละลานคุณเขามาก่อกวนคุณนะคะ กลุ่มคนเหล่านี้ก็เลยเหมือนกับว่าต้องรับกรรมแทนคุณนะคะ ชีวิตของคุณก็คือแบบเรียกว่าจะประสบความสำเร็จและมีความสุขสงบแน่นอนนะคะ ฉะนั้นคือปล่อยเลยนะคะ อยากมาก่อกวนกวนเลยจ้านะคะ แล้วก็ให้อภัย แล้วก็เหมือนกับปล่อยวางเลย อย่าไปรู้สึกผิด อย่าไปรู้สึกนะคะ โกรธหรือว่าเกลียดเขา เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะเขามารับผลกรรมแทนคุณนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะคะ รอดูกันต่อไปว่า ชีวิตใครจะดีกว่ากันนะคะ กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงาน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ